สำหรับตอนนี้นะครับบูธอีซูซุในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์นะครับก็มีรถครบทุกรุ่นนะครับแล้วก็มีรุ่นพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาเป็น line up เพิ่มเติมมาในปีนี้นะครับสำหรับที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับก็คือตัว Isuzu Safety Car นะครับซึ่งเป็นรถที่แต่งนะครับเพื่อจะนำเป็นรถ Safety Car ในการแข่งขัน Isuzu One Make Race นะครับก็โดยใช้ตัว Isuzu นะครับ Diesel Blue Power 1.9 DDI Blue Power เนี่ยนะครับ เอามาแต่งนะครับโดยมีการเพิ่มพูดง่ายๆว่า roll bar นะแต่จริงๆเขาเรียกจริงๆก็คือ roll cage นะครับแล้วก็มี seat belt 6 จุดนะครับสมรรถนะเทียบเท่ารถแข่งนะครับใช้เป็นรถ safety car มีการโมเครื่องยนต์ด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์แรงถึง 350 แรงม้าเสียดายรถล็อกอยู่นะครับก็ไม่สามารถที่จะเปิดไปดูได้แต่ว่าตอนนี้มาดูตรงนี้ดีกว่าว่ามีชุดแต่งอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะใครอยากดูนะครับว่าโมอะไรตรงไหนมีชุดแต่งอะไรยังไงบ้างก็ตามนี้เลยนะครับก็ส่วนใหญ่คันนี้จะแต่งโชว์เท่านั้นนะครับแล้วก็ รถอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ย มันเอื้อมไม่ถึงนะมันเหมือนกับว่าเป็นรถที่แต่งใช้โชว์แล้วก็ใช้แข่งด้วยนะรถนำขบวนใน Isuzu One Make Race นะครับอีกคันหนึ่งนะครับที่มีการตกแต่งเข้ามาใหม่แล้วก็เป็นเพิ่มรุ่นใหม่เข้ามานะครับก็คือ ตัว Isuzu V-Cross Max 4x4 นะครับ Isuzu Max Cross 4x4 ก็มีการชุดแต่งต่างๆเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็มีสีใหม่ครับเป็นสีแดงแอปหน้านะครับเป็นลุคใหม่ของ Isuzu เลยนะครับตัวนี้ก็มีชุดแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับกันชนหน้าแบบ ไม่ใช่แบบนะครับเป็นของ ARB นะครับมีรอกไฟฟ้านะครับชุดไฟสปอตไลท์ด้านหน้า ARB นะครับแล้วก็มีเพิ่ม สมรรถนะนะครับการมองเห็นชุดกันกระแทกด้านข้างนะครับพร้อมบันไดข้างของ ARB นะกันชนหลัง ARB นะครับแล้วก็เป็นล้อฟิลบาจาของ BF Goodrich นะครับอันนี้ขนาด 20 นิ้วนะครับเป็น All Terrain 285 55 R20 นะครับฝาปิดท้ายกระบะพร้อมด้วยราวเหล็กหลังคานะครับ แล้วก็มีชุดตกแต่งอื่นๆเนี่ยก็ลองดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้แต่งแบบ guideline เลยนะครับสวยทีเดียวนะครับใครเป็นแฟน Isuzu เนี่ยผมว่า ไม่น่าจะผิดหวังเลยนะครับก็มาลองดูกันนะครับอีกคันหนึ่งนะครับที่เพิ่มรุ่นกันเข้ามานะครับจาก Ioniq ตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็น Mu X นะครับเป็นรุ่น Onyx นะครับ ก็เอามาโชว์ในงานด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีการเพิ่มออปชันต่างๆ เข้ามาอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ ห้องโดยสารนะครับ ภายในนะครับ แต่งแบบ Onyx Design Edition นะครับ ด้วย Ambient Light นะครับ มีทั้ง 2 เครื่องยนต์นะครับ ทั้ง 1.9 แล้วก็ 3.0 นะครับ เพิ่มระบบ BOS ก็คือระบบเบรก Override System นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกนะครับ แล้วก็มี Airbag ถึง 6 ใบนะครับ ระบบความบันเทิงที่เพิ่มเข้ามาก็ไม่ให้ว่าจะเป็นในเรื่องของ Built-in Navigator นะครับ Digital TV Tuner นะครับ แล้วก็สำหรับงานนี้นะครับ เสริมความหล่อด้วยล้ออลลอยยี่ห้อนายานะครับ รุ่น Trek Hard นะครับ ขนาด 10.5 คูณ 22 นิ้วนะครับ เป็นยางของโตโยรุ่น ST3 ขนาด 265 40 R22 นะครับ แล้วก็มีชุดยึดจับอุปกรณ์จักรยานพร้อมด้วยจักรยานเทรครุ่น โบดาน่านะครับ SLR 9 นะครับ โชว์อยู่จะอยู่คันนู้นนะ อันนี้ข้างหน้าข้างบนเวทีเนี่ยจะเป็นอีกรุ่นเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าไม่ได้แต่งโชว์ขนาดนั้นนะการแต่งโชว์จะเป็นอยู่คันสีขาวอยู่ด้านนู้นนะครับ มีเทรคอยู่นะครับ จักรยานเทรคอยู่ก็สามารถที่จะมาได้นะครับ นอกจากนี้นะครับทั้งตัว Smart Cab นะครับ ตัว4ประตูต่างๆ ก็มีมาอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างตัว Highlander นะครับ ก็มีมาโชว์ในงานด้วยนะครับ นอกจาก รถ Isuzu ทุกรุ่นที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ด้านข้างนะครับ อย่างข้างเวทีเนี่ยหันหน้าเข้าเวทีอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็จะมีกิจกรรมเป็นแบบแอนิเมชันนะครับ แต่ว่า เราเนี่ยต้องไปถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปแบบ 360 องศาปุ๊บเนี่ย มันก็จะจำลองเนี่ยดูอย่างนี้นะครับ จำลองออกมาเป็นตัวนะครับ เป็นตัวเราเนี่ย แล้วก็เล่นเกมกันอยู่นะครับสำหรับตรงนี้ใครสนใจนะครับ ก็มาสามารถถ่ายรูปเล่นเกมแล้วก็รับของที่ระลึกได้นะครับ ในบูธของ Isuzu ของที่ระลึกเป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวขอให้น้องเขาหยิบของที่ระลึกมาให้ดูนิดนึงนะสำหรับใครที่อยากได้ในบูธ Isuzu นะครับ ก็จะเป็นหมวก Isuzu นะครับ เล่นเกมแล้วก็รับหมวกไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถนะครับ มา add ไลน์นะครับ Isuzu นะครับ เพื่อที่จะเล่นเกมแล้วก็รับเป็นพวงกุญแจของ Stealth นะครับ น่าสะสมมากนะครับ นอกจากนี้นะครับสำหรับช่างภาพนะครับ ที่อยากจะถ่ายรูปนะครับ แล้วก็อัพสู่โซเชียล โดยมีอยู่ 2 อย่างนะทั้งใช้กล้องแบบ DSLR หรือว่ากล้องโปรนะครับ รวมไปถึงกล้องมือถือ ก็สามารถที่จะถ่าย Isuzu Ready นะครับ พร้อมกับตัวรถ Isuzu นะครับ แล้วก็ ส่งภาพเข้ามาประกวด โดยตรงที่ส่งภาพเข้าประกวดเนี่ย จะอยู่ฝั่งขวาของบูธนะครับถ้าหันหลังให้บูธนะอยู่ฝั่งขวา ซ้ายเล่นเกม ขวาส่งภาพเข้าประกวดมาดูกันก่อนครับ กติกานะครับ 1 คนสามารถส่งได้ถึง 3 ภาพ แล้วก็ภาพก็สามารถที่จะตกแต่งนะครับ ถ้าใครใช้ DSLR ก็เอา Memory เนี่ยมาฝากไฟล์เขานะครับ เพื่อที่จะอัพขึ้นไป แต่ถ้าเกิดใครใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ พวก Instagram นะครับ ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ อยากแนวไหนได้ ก็อัพขึ้น Instagram แต่ว่าจะต้องแฮชแท็กด้วยนะครับ แฮชแท็กเขาใช้อะไรเอ่ย นะ นี่นะครับ Isuzu Thailand official นะครับ ก็ Thailand Official นะครับ Isuzu Thailand Official นะครับ แล้วก็ไฟล์ต้องเป็น JPEG เท่านั้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ดูรางวัลกันดีกว่าโอ้เขาแยกรางวัลก็ด้วยนะ ถ้าเป็น DSLR กล้องดิจิตอลเนี่ยนะครับ MacBook Air เลยนะ แล้วก็มี Sony นะครับ iPad Pro แล้วก็ GoPro 7 Black นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมือถือนะครับ จะเป็น S10 นะครับ แล้วก็จะมาเป็น หูฟังนะครับ Bluetooth แล้วก็มี Garmin ให้นะ แล้วก็เป็น Osmo Mobile นะครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับ คนละ 3 รูปนะครับ เลือกเอาเลยว่าอยากใช้รูปไหนนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับมานะครับ ถ่ายรูปเนี่ยได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันสุดท้ายของงานคือวันที่ 7 เมษายนนะครับ เอาละครับสำหรับบูธอีซูซุในปีนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมกันและใครสนใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆ มากมายนะครับ ติดต่อกับ ผู้แทนขายได้เลยนะครับ ก็จะมีที่ปรึกษาการขายอยู่ก็มาปรึกษาเขาดูว่าอยากจะได้รุ่นไหนอะไรยังไงบ้างโปรโมชั่นก็สอบถามกันเอาเองแล้วกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันต่อครับ